วันนี้เราเอาต้นไม้มาลงนะคะ เป็นต้นไม้ล้อมจากพี่พี่เดี่ยวใช่ไหม ร้านอะไรคะ
ร้านร้านยาครับผมพันไม้ครับ
เออ อยู่ตรงคอขวด ทางจะไปตาดโตนอุทยานแห่งชาติตาดโตนชัยภูมินะคะ จะออกจากเมืองไปนั่นแหละ นี่พี่เดี่ยวบริการถึงที่เลย ไม้ล้อมต่างๆนะคะ เรามีกระท้อน แล้วก็ชมพู่ทับทิมจันทน์แล้วก็
พุ่นไป
บักเมาเมาเมาบักเมาบักเมาปลานะคะ
ฮะ
เนื่องจากว่าเราทำพื้นพื้นที่ใหม่ แล้วมันไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็เหมือนกับซื้อร่มมาไว้ร่มธรรมชาติ มาไว้ให้พ่อเวลามาสวน อย่างน้อยก็สักหนึ่งปีได้มีต้นไม้ใหญ่ ๆนะคะ ได้กินผลเวลานาๆเอามาทำงานกัน เอาแบบใดก็พี่พี่เดียวว่า อ่าหลุม
ทางแค่เสมอเบากับเพราะครับ
แสดงว่าต้องเอาแกบเอาพวกวัสดุปลูกลงไป แล้วก็เอาแค่เบ้า เอาฟางได้ไหมเอาฟางก่อนละไป อ่า แกบเขาก็มี เนี่ยเอานี่ได้มั้ง แกบแกบมันแกบว่ามันแกบดิบ แกบไม่ได้นั่นนี่
เขาก็แกบผสมกับดินนี่
กินอาหาร
หลังจากเราขุดหลุมไว้แล้วก็จะมีใส่วัสดุปลูกใช่ไหมพี่เกี่ยว แม่นปะค่ะ
แกบลงไปจังไรวะพี่
แกบลงไปผสมจากน้อย
จะได้
เอามีอย่างเขาก็ใส่ไปก่อน
ทั้งใต้เนาะ
เสียงปะ
เอายังเอาแกบเอาเสียง
เสียงก็ได้แกบก็ได้ครับมันลงไปมันก็สิช่วยให้ดินเนาะดีขึ้น
เฟียงน้ำแกบน้ำเอา
มันดินเขากำลังเหนียว
เออแม่นครับ
อย่าใส่หลายแล้วเพราะเรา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 แล้ว
กันดีเลยทีเอาเดี๋ยวเสียงเอา
เอาเอาเฟียงด้วยนะ เอานี่ก็ได้มั้งคะ
เดี๋ยวว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ
โอ้ ลองก้นหลุมนะคะ ต้นไม้ใหญ่ แกบกับฟาง
เอาดินลงจ้ะครับ กัน
เอาแกบนะคะ กับฟาง ลงไปลองก้นหลุม
เอาอาหารไว้ให้มันกินเนี่ยเอาจะดินออกรถแต่เพิ่นยังประกาศลงในพวกเน็ตเวิร์กพวกขายพันธุ์ใหม่
อ๋อนะพี่นิดระวัง แล้วก็ตัดตัดเอาเอาถุงเอาแต่ถุงดำออกเนาะแต่ถุงดำออกนะคะ มันเป็นเบ้ามันอยู่บ่เป็นตุ่มตอนมันอยู่บ่อ่าเสร็จแล้วก็วางลงหลุมนะคะ
โอ้
เดี๋ยวหน่อยจะไปเอ่ยเนี้ยชีวิต
ต้นหลุมกว้างที่เขาหักมันจะได้ออกไว้ดินลมๆ
เอาไม้มาเสียบเอาค้อน
เห็ดไม้งามๆหมดแล้วนะครับเนาะ
แล้วเฮ็ดงามๆแล้ว
ตัวเขาสิครับ
เอาดินให้แค่ว่าเสมอ เสมอตุ้มมั้ยเหรอคะพี่
นี่ครับถ้าถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆน่ะเขาจะให้เหลือไว้สักนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วครับให้ให้ตุ่มมันโผล่ขึ้นมาจากผิวดินนะครับ
โอเคงั้นแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วเนาะก็คือว่า ให้ตุ้มมันลอยจากผิวดินน่ะประมาณสักนิ้ว นิ้วไม่บรรทัดหรือนิ้วมือ
นิ้วไม้บรรทัดนะสองนิ้วเลยสองนิ้วครับ
<laughs> นิ้วถึงสองนิ้วนะคะ ให้เห็นเนาะให้เห็นปิมปิม
ครับ ถ้าถ้าคนส่วนมากไปปลูกอย่างแต่มันล่มอย่างมันล่มอย่างนี้ฝังลงไปลึกๆครับที่มันที่
มิดเลย อ๋อโอเค
รากมันต้องการอากาศอยู่ครับตอนนี้ครับ
แต่ว่าไอ้ตุ่มที่เป็นสแลนดำๆเนี่ยไม่ต้องเอาออกนะคะ
ครับนี่ครับไปนี่
หลังจากกลบดินเรียบร้อยแล้วก็ควรที่จะหาไม้ค้ำนะคะ เพราะว่าลมแรงมากๆอย่าเพิ่งให้รากมันกระเทือน เราทำไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาตีคอกให้สวยงามยิ่งขึ้น
เนียน
เราก็ตัดออกเบาๆเบาๆค่ะเบาๆค่ะ
เออต้นนี้ก็อย่าไปดำ ต้นนั่นน่ะมีต้นเดียวนั่นล่ะ
อืม นะคะ
ช่วงว่าห่างมันคือบ่มี
เอา
เต็ม
ลงเลย
ห่างมันคือบ่มีสนอก
เอา
เขาอีกเขาตู ป้านมืดตึ๊บเลยเขาเดี๋ยว <laughs> พอท่านพอมือ ต้นไม้มืดแล้ว
ละเออ ทุ่งหนองนามันต้องทันทันใจ โคกหนองนาไปไหนมันทุ่งหนองนา
โคกหนองนาทุ่งขี้เหล้า
ทุ่งเขียวทุ่งทุ่งเขียวเยอะไปทุ่ง
ก็ให้เหลือไว้นะคะตามที่ พี่ๆเขาบอกว่าให้เหลือ จากตุ้มให้ตุ้มมันลอยสัก สองนิ้วอย่างนั้น